ปัญหาในอดีตฮะเราเนี่ยไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้นะเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะก็อย่าเอาไปคิดให้มันเป็นทุกข์ครับแล้วก็เก็บมันไว้เป็นบทเรียนจะดีกว่าสำหรับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่เราเคยทำไว้นะเก็บมาคิดมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้ทางที่ดีที่สุดนะผมว่าเก็บมันไว้เป็นบทเรียนจะดีกว่าฮะแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครกำลังรู้สึกว่าชีวิตของเรามันขาดความสุขไปชีวิตมันอยู่จมอยู่กับอดีตมันหาความสุขไม่ได้เลยเรามัวแต่ไปตอกย้ำคนรักที่เลิกลาไปก็ไปตอกย้ำว่ามันจะต้องทุกข์เสียใจเจ็บซ้ำๆเพราะอะไรทำไมเราทำดีขนาดนี้ทำไมเขาถึงทิ้งไปฉะนั้นเนี่ยปัญหาในอดีตครับเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ฉะนั้นวันนี้ปัจจุบันนี้ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดจะดีกว่าครับวันนี้ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับคนที่กำลังมีปัญหาอยู่มัวแต่จมปลักอยู่กับอดีตไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในวันนี้ลองเปลี่ยนตัวเองดูครับอดีตเอามันไว้เป็นบทเรียนแล้วอย่ากลับไปทำมันซ้ำอีกจะดีกว่าครับ